ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE พาพี่น้องมาเก็บผักอัน Meerrettich ทุกคน Meerrettich จ้าทุกคน กินยอดอ่อนๆ มันจ้าทุกคน ดอกช่อดอกขาวๆ ไปลวกกินกับน้ำพริกจ้า กินกับส้มตำก็ได้นี่ รากมันจะมีรากคือวาซาบิเด้อ รสชาติเผ็ดๆ แต่ว่ายอดมันจะขมทุกคน พี่มาพี่ อยู่สวนผักยายหวีก็มีจ้ะนี่ กินรากมันทุกคน เยอรมันกินรากมันนะ แดดแรงหน่อยมันจะไม่เห็นนะทุกคน ขออภัยด้วยนี่จ้ะ มันจะมีคู่เหมือนพร้อมเด้อ เก็บกินระวังจ้ะทุกคนจ้ะ ประมาณนี้ ใบมันอ่อนๆ ทุกคน ยอดอ่อนๆ โผล่ขึ้นมาเก็บกินก็ได้จ้ะนี่ ไอ้โมเมนต์ไม่ชัดนี่ ลักษณะใบอ่อนๆ อยู่นะทุกคนนี่ คือใบผักกระโดนบ้านเฮานะทุกคน แต่มันขมจ้ะ นี่จ้ะ ประมาณนี้แหละทุกคน เห็นบ่ เต็มเลยนะนำข้างทางทุกคน ผู้ใดมักขมก็กินแซ่บจ้ะทุกคน 50 อัพ บ่ขมหรอกเด้อจ้ะ 50 อัพ นี่จ้ะ ประมาณนี้แหละทุกคน นี่จ้ะ เก็บเอาดอกที่มันอันเป็นช่อดอกสิจ้ะ บ่แซ่บ เพราะเยอรมันจะกินหัวมันเด้อทุกคนเด้อ มันจะมีหัวอยู่ข้างใต้ แล้วมันจะเผ็ดๆ อันดอกขาวๆ นี่ทุกคน เอาไปกิน อันลวกกินคือผักกระเดาแซ่บจ้ะพี่น้องนี่ มาเบิ่งต้นมัน ต้นที่ใหญ่ๆ มันจ้ะทุกคน แซ่บจ้ะทุกคนนี่ มีประโยชน์มากเลย หัวมันสิคือวาซาบิเลยจ้ะ เผ็ดจ้ะ Meerrettich ทุกคนเขาเรียกกันนะ คนเยอรมันเอาไปฝนฝนฝนแล้วก็เอาใส่กินกับปลาแซลมอน รมควันหยังซี้นะ ของเขาเจ้าละจ้าทุกคน ทุกคนนี่จ้ะ Meerrettich เยอรมันเรียกจ้ะ ต้นมัน ต้นมันทุกคนนี่เห็นบ่ นี่เป็นดอกเลยจ้ะ นี่ต้นมันทุกคน มันจะมีหัวทุกคนนี่ จะมีหัว เยอรมันเขากินหัวมันนะทุกคน Meerrettich ทุกคน กำลังออกดอกเลยทุกคน ดอกขาวๆ จ้ะ อยู่สวนก็มีนะทุกคนนี่ พ่อใหญ่ทอสันลาวปลูกไว้ ขุดกินหัวมันเผ็ดจ้ะทุกคน ทุกคน ต้นนี่บ่แม่นแล้วจ้ะนี่ มันจะคล้ายๆ กันอยู่จ้ะ แต่มันบ่แม่นเพิ่น ไม่ใช่นะทุกคนนะ ต้นมันนี่
ยายหวีบ่รู้ชื่อไทยจ้ะทุกคน ว่ากินครั้งแรก กินครั้งที่สองแล้วจ้ะนี่
นี่
ยายหวีสิขึ้นชื่อให้เด้อ ชื่อภาษาเยอรมันจ้ะทุกคนนี่ ชื่อภาษาเยอรมันจ้ะนี่ กินได้แซ่บพร้อมจ้ะนี่
กินได้แซ่บพร้อม จ้า เต็มเลย กินได้ไปด้า
นี่จ้ะ ดอกมันจะสีชมพูอมม่วงเด้อทุกคนเด้อ สีชมพูอมม่วง ใกล้สิดอก เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งต้นเก่าแก่มันจ้ะทุกคน อยู่ริมแม่น้ำทุกคน อยู่แม่น้ำ อ่อนคักพี่น้อง บ่ขมเด้อทุกคนเด้อ ยายวีเก็บไปกินสด บ่ขมจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งลักษณะต้นมันอีก นี่จ้า ต้นมัน อันนี้ต้นเก่าแก่มันทุกคนที่มันตายนะ ลักษณะต้นลำแดงๆ สิจ้ะนี่ เห็นบ่ บ่ขมพร้อมพี่น้อง บ่ขมจ้า เดี๋ยวไปซิมนำกัน ยายวีกินไปแล้วต้นอ่อนๆ แรกๆ มันน่ะทุกคน หอยหรือเปล่านี่ ทากทุกคน ทาก ปลอดสาร ทากก็มากินจ้ะทุกคน หอยทากคนนั้นนี่ เต็มเลย ยายวีเคยกินแล้วนะทุกคน เก็บไปกินแล้ว เฮ็ดคลิปแล้วแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง มันหลายคลิปจักสิลงนะ ย่านพี่น้องเบื่อนะจ๊ะ เห็นบ่ Bleib, bleib stehen. Hä? Bleib, bleib stehen, komm. Ja, schön warm. หมาน้อยฮ้อนแดดพี่น้อง นี่จ้ะ เต็มเลยพี่น้อง เอาอ่อนๆ กินยอดอ่อนมันเด้อพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นกอจ้ะนี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ เป็นพุ่มเป็นกอมา ดอกสิออกสีม่วงๆ ยายวีสิขึ้นชื่อให้ดอกจ้า สิขึ้นชื่อ สิเฮ็ดอัน ใส่โปนั่นให้ดอกจ้ะ กินได้ทุกคน เข้าไปศึกษาเบิ่งในยูทูบก่อนก็ได้เด้อ มีผู้เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอยู่จ้า มีเฮ็ดช่องนี้อยู่ ยายวีก็ไปเบิ่งเพิ่นมาคือกัน แมงเต่าทองจ้ะ งาม แซ่บนะพี่น้อง ผักอันนี้ยายวีกินแล้ว ผักกาดน้ำ งามๆ จ้ะทุกคน เราไปด้านะ ไปด้า เรียกบัคปุงอะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ประมาณนี้แหละจ้า นี่เห็นบ่ เต็มเลย พู้นยาวไปพู้น ต้มธูปฤาษีก็งามพี่น้อง นี่เต็มเลยทุกคน ผักอันนี้ เห็นบ่ อันนี้ก็ผักไอ้นั่นนะ ไอ้วอเตอร์ ไอ้เน้นๆ เคสทุกคนนี่ ยายวีเก็บไปแล้วจ้า นี่เต็มเลยทุกคน เต็มเลยจ้าพุ้น กินได้จ้าทุกคน กินแล้วสลับ สลับเช่น พี่น้องมาบัดนี้เป็นดอกหมดแล้วจ้า พี่เห็นบ่ เป็นดอกจ้า งามขาวจันทร์พานจ้า บัดนี้ก็รอพุ้นเลยบัดนี้ รอไอ้นั่นเลย นี่แซ่บทุกคนนี่เห็นบ่
ทุกคนผักได้มาเนาะ ยายวีจะเอามาลวกจ้า กินกับน้ำพริกเนาะ ล้างสะอาดเรียบร้อยจ้า อันนี้ Meerrettich ทุกคน Meerrettich แล้วก็มีหญ้าเอ็นยืดทุกคนนี่จ้า จะลวกกินกับน้ำพริกเราเนาะ ยายวีก็สิทอดไข่ แล้วก็มีผักไอ้นี้พร้อมนะทุกคน ไอ้อะไรนะ Lindenkresse ทุกคน ไอ้อะไรนะ เหมือนผักสลัดน้ำนะทุกคนที่เก็บรวมกันเนาะ สลัดน้ำยายวีอันแซ่บ ทุกคนมาจ้า ผักนี่จ้า แล้วก็ยายวีก็ได้ผักอันที่เก็บมางวดก่อนนั่นอีกเนาะ แล้วก็มีผักไอ้สลัดน้ำทุกคน แล้วก็ Meerrettich ยายวีได้น้ำพริกจ้า น้ำพริกปลาทูถ้วยเบ้อเร่อเลยนะทุกคน แล้วก็ไข่เจียวจ้า มาซิมกันทุกคน นะ แซ่บ ซิม Meerrettich ก่อนเด้อทุกคน ถ้าสิเก็บเอาช่วงมันดอกเป็นดอกจั่งซี้จ้า มันกินสดได้นะทุกคน ในหนังสือเขาก็ว่าอยู่ ขออนุญาตหยุมมือนะจ้าเด้อ จ้า มันขมนะทุกคน ขมคล้ายผักกะเดานะจ้า มันขมมันๆ ทุกคน แต่ว่าหัวมันน่ะจะเผ็ดทุกคน หัวมันจะเผ็ดนะ หญ้าเอ็นยืดทุกคน มีผักอันนี้มาอีกจ้า ผักอันนี้ไม่ขมนะทุกคนนะ ยายวีเก็บกินรอบหนึ่งแล้ว แต่ทำวิดีโอแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ก็เลยลบทิ้ง ผักอันนี้อร่อย ดอกมันจะเป็นสีชมพู เดี๋ยวยายวีจะขึ้นชื่อ เป็นภาษาเยอรมัน มีคนสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นเขายูทูบเบอร์ด้วยกันนี่แหละจ้ะ เขาเก็บ เขาบอกว่า essbar พี่น้อง อร่อยนะ ผักเนี่ยอร่อย ไม่ขมด้วยทุกคน กินดิบก็ได้นะทุกคนนะ แต่เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะจ๊ะเด้อ เพราะว่ามันอันนี้ มันเป็นทางน้ำไหลอ่ะ อันนี้สิว่าวอเตอร์เคสก็บ่แม่น แม่นนะทุกคน จะมีเห็นเพิ่นเก็บในแอปฝากมันก็ว่าวอเตอร์เคสนะ อาจจะเป็นชื่อภาษาเยอรมันชื่อต่างกันประมาณเนี้ย มันเผ็ดมันหืนจ้ะผักอันเนี้ยพี่น้อง อร่อยจ้ะ อันก็ผักอันที่ยายวีว่าคือผักบุ้ง กินดิบเบิ่งค่ะเบิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ยูทูบเบอร์นำกัน อันมันเป็นหืนๆนะทุกคน คลิปก่อนที่ยายวีเฮ็ดไปนี่จ้า มันอร่อยดีอยู่ มันเหมือนผักบุ้งนะพี่น้อง ยายวีว่านะ ผู้ใดกินเคยกินก็คอมเมนต์มาบอกนำนะ แซ่บทุกคน อร่อย มันออกเผ็ดๆ เผ็ดหน่อยกว่าอันวอเตอร์เคส อันกินเน้นๆเคสนี่จ้าทุกคน ผักสลัดน้ำ โอเคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยายวีย้านคลิปยาวพี่น้อง เกรงใจหมู่ผู้มาเบิ่งนำ Meerrettich ก็แซ่บพี่น้อง คุยกับน้ำพริกพี่น้องเอ้ย ป่นปลาทูก็แซ่บพี่น้อง ป่นแห้ง แซ่บจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง สวัสดีจ้า